นี่ก็ใส่เหยื่อตัวนี้เนาะกบยาง Sypus เนาะจากค่ายอ่าน้าใส fishing เนาะ โอ้โหปลาขอตัวนี้ มันปลาสูตรเนาะตัวใหญ่เลย สบายดีแล้วสวัสดีท่านผู้ชมและก็หน้าหน้าหน้าตุกป่าทุกคนเนาะยินดีต้อนรับช่องบอสไซ Channel เนาะวันนี้ก็พามายำไม้เก่าแล้วนะไม้เด็ดอีกไม้หนึ่งไม้นี่ในคลิปก่อน นี่ก็ใส่เหยื่อตัวนี้เนาะกบยาง Sypus เนาะจากค่ายอ่าน้าใส fishing เนาะ สนใจก็มาจัดได้นะตัวนี้ตัวหมานของ น้าใสเลยเนาะ เอามาลุ้นมาชมมาเชียร์นำกันเนาะว่าบอสไซมีผลงานบ่ได้เหมือนเนาะถ้าพร้อมแล้วก็ลุยกันเลยเนาะท่านผู้ชม เดี๋ยวขอ ตีหลอกแคมเลยเนาะมีตัว นี่ตีหลอกแคม ปลาหยาเนี่ย น่าโดนขนาด เดี๋ยวนี้เนาะ มาดู ครับ เดี๋ยวนี้ มันไปไกลๆนะ ออกไปไกลๆ ตุ้ม กัดเสือ มาท่านผู้ชมต่อไม้นี้กันต่อนะ หลอกแค่นี้ ผมดูตกปลา หามีปลาขอ ไม่ได้มาโดนหรือไม้กัน มันเข่าไม่ได้นะส่วนมันคาหัวก็เลย ขี่รถเลาะเข้ามาฟังนี่ ที่นี่จะยังไงปลาขอบ่ ไปเช็คมา เลาะแคมแบบนี้นาโดน เหลี่ยมนี้ด้วย มองกัน โอ้ เจอตัวแล้วก็ปลาคอใหญ่อยู่ กบยางลงไป เหลี่ยมนี้แหละ เสร็จแล้ว จุ่ม บอกกัดนะ คิดง่ายๆกัด จัด เยี่ยมกันนะ ใส่ตามเลย นี่อยู่มองนี่แหละ ที่เลิกนะ นี่มองนี่เลิก โอกาส เหลี่ยมนี่ ทางคันนี้นะ โอ้ปลาสูตรที่นี่กัดแน่เลย โอ้ย ตื่น ปลาสูตรว่ะ โอ้โห กัดเลยสะบัดหางนะปลาสูตรใหญ่ ปลาใส่จะตื่น <laughs> ทำอีกรอบนะ โอ้ปลาสูตรท่านผู้ชมตัวใหญ่ด้วย แต่เป็นปลาขอนะว่าอยู่แปลกๆ ทำทำทำ ทำทำทำ ทำไม่ต้อง ขอย้ำอีกนะ นี่ต้องย้ำอีกนะปลาสูตรใหญ่นั่นแหละ โดนอุปขอตัวนี้ มันปลาสูตรเนาะตัวใหญ่เลย นี่ท่านผู้ชม โห ปลาขอเนาะคอใหญ่เป็นปลาสูตรนี่ท่านผู้ชมมาแล้วเนาะแต้มแรกแหกมาเนาะใส่สวยๆเนาะ ใหญ่เติมเนาะตัวนี้เนาะอ้วนๆนะ ผลงานกบยาง Sypus จากค่ายนาใสเนาะนี่มันหมานเนาะออกไม้มานี่ได้อยู่หนึ่งแต้มเนาะ เดี๋ยวบอใส่คอเก็บปลาหาตีกันต่อมาเก็บปลาเรียบร้อยเนาะตีกันต่อ ย้ำอีกเหลี่ยมเก่าเพื่อมีหลายตัวเนาะ ปลาขอเนาะมันเป็นปลาสูตร เดาผิดตลอดบอใส่นะ คิดว่าปลาสูตรเนาะกัดแห้งๆ วัดติดกันมาเป็นปลาขอ เอาทุกเหลี่ยมแค่นั้นนะ แต่กัดลูกปลายังปลายังมา